ห้องสมุดโรงเรียนปรินส์รอยัลวิทยาลัยสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการแนะนำบริการยืมเครื่องอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ข้อดีของ Kindle คือหน้าจอแบบ e-ink เหมือนกระดาษ สะท้อนแสงน้อยสบายตา สามารถโน้ตไฮไลท์คำศัพท์ได้ แปล Dictionary ได้หลายภาษา ยกเว้นภาษาไทยที่ยังไม่มีแปลนะคะ น้ำหนักเบาไม่ต้องถือหนังสือเล่มหนาๆให้เมื่อยมือค่ะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ คือไม่มีหนังสือภาษาไทย หรือมีน้อย และแสดงผลเป็นภาพขาวดำค่ะ ห้องสมุดได้จัดซื้อหนังสือที่น่าสนใจไว้ให้เลือกอ่านมากมาย หรือหากใครมี Account ของ Amazon อยู่แล้ว ก็สามารถใช้ได้เลย การเข้าใช้งานเลือกหนังสือที่ต้องการได้จากหน้าไลบรารี ปัดซ้ายหรือขวา หรือแตะหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ ระหว่างที่อ่าน หากต้องการโน้ต ไฮไลท์ หรือแปล Dictionary สามารถทำได้โดยแตะหรือกดค้าง สองถึงสาม วินาทีหากโน้ตหรือไฮไลท์แล้วต้องการกลับมาดู สามารถเลือกแถบด้านบนและสามารถ Export ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลย และเมนูด้านบนก็ยังมีฟังก์ชันที่คั่นหนังสือ Search และกลับไปที่หน้าหลักได้ค่ะเมนูด้านล่างสามารถเลือกแสดงผลหน้าที่ต้องการได้หลากหลายรูปแบบ โดยการแตะด้านบนตรงกลางจะมีแถบเมนูขึ้นมาค่ะ ตัวอย่างหนังสือประเภทนิทานภาพ ถึงจะแสดงผลเป็นภาพขาวดำ แต่ก็ยังสามารถอ่านได้อย่างชัดเจนนะคะ เมนูควบคุมการใช้งานอื่นๆ สามารถลากลูกศรสามเหลี่ยมด้านบนลงมา เช่น โหมดเครื่องบิน Bluetooth Dark Mode และ Setting อื่นๆ เช่น เปลี่ยน Account หรือเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ ตัวอย่างหนังสือที่มีพร้อมให้บริการและสามารถเสนอชื่อหนังสือที่ต้องการได้อีกนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือขอยืมเครื่องอ่านได้ที่ห้องสมุดของโรงเรียนทั้งสามแห่ง แต่ย้ำว่าเป็นการยืมใช้ภายในห้องสมุดเท่านั้น ไม่อนุญาตให้ยืมกลับบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ